ฟ้าก็ใสๆนะครับวันนี้ ผมจะพามาดูระดับน้ำที่แม่น้ำน่าน ตรงบริเวณพระราชวังจันทน์ มันขึ้นมา สูงมาก ผมว่าจากตรงตอม่อนะ เราเหลือประมาณ50 เซน ก็จะล้นตลิ่งแล้ว นี่บริเวณสะพานพระราชวังจันทน์นะครับ น้ำเหนือยังคงไหลมา และก็ไหลแรง มีข้อสันนิษฐานหนึ่งคือฝนยังตกทาง ตอนเหนืออยู่ ตั้งแต่จังหวัดน่านมา สอง อีกลำน้ำหนึ่งก็คือลำน้ำ แควน้อย ถ้าเขื่อนเขาเต็มเขาระบายออกมา ก็ ทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนสูงขึ้นแต่ถ้าไม่ใช่ข้อสันนิษฐาน ก็จะเหลืออันเดียวก็คือว่าน้ำเหนือเนี่ยฝนยังตกอยู่ ในตัวเมืองเนี่ยมันก็จะมีท่อนะครับท่อน้ำทิ้งซึ่ง ระดับน้ำแบบนี้น้ำมันแค่ดันท่อน้ำทิ้งกลับไป ผู้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็จะน้ำทิ้งเนี่ย ก็จะไม่ค่อยไหลทิ้งนะฮะมันก็จะไหลสวนกลับไป ทางเทศบาลก็อาจจะมีการ เปิดท่อแล้วก็เอากระสอบทรายกันไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับเข้าไป ระหว่างที่กันน้ำไม่ให้น้ำในแม่น้ำเนี่ยไหลย้อนเข้าไปเนี่ย น้ำเสีย discharge water ที่มันมาจาก บ้านเรือนเนี่ยก็ยังคงไหลอยู่มันอาจจะเต็มเนี่ยจะทนไปได้สักกี่วัน เราก็ภาวนาว่าให้น้ำลงนะน้ำจะได้ไหลลงมาได้ ไม่กี่วันแต่ว่า สถานการณ์ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็คือว่า ก็ยัง ท้องฟ้ากระจ่างเห็นไหม ฝนมันไม่เทมา แต่ถ้าฝนมันเทมาตั้งแต่ตอนเหนือเนี่ยน้ำมันก็ยังมีอยู่นะฮะ แล้วก็ทางด้านจังหวัดเพชรบูรณ์ผมไม่แน่ใจว่า ฝนเนี่ย เบาลงหรือยัง ถ้ายังไม่เบาเนี่ยแม่น้ำวังทองก็ยังสูงอยู่ เอาละครับนี่เป็นสถานการณ์ของ แม่น้ำ สถานการณ์ของน้ำที่ไหลผ่านจังหวัดพิษณุโลกครับในตอนนี้ เราเหลืออีกประมาณ50 เซนได้มั้ง จาก พระราชวังจันทน์ ตอนนี้รถผมก็ยังให้บริการ ตามปกติครับ จอดอยู่ที่เดิมครับ ใต้ร่มไม้ ชายคา ช่วงนี้แม่ค้าเขาก็บ่นกันนะครับว่าเงียบๆ ร้านกาแฟปลัดก็เงียบๆแต่ก็เงียบๆอย่างนี้มานานแล้วไม่เป็นไรเราชอบความเงียบสงบ มา ขนเก้าอี้กันต่อ